ผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนะครับ อันนี้มาเข้ามาดูใน demo Celestial นะครับผม ระบบค่อนข้างที่จะ ไม่ดูแย่ขนาดนั้นนะผมว่า แต่คงยังไม่มีอะไรเยอะหรอก spacebar กระโดดปกติครับ ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น นี่เราอยู่ในอวกาศในเก็บยานอวกาศ ยังเก็บของอะไรไม่ได้นะ ยังแบบดูปกติมาก ใช้ warp เลยเหรอ เราค่อยค่อนข้างดูนะครับมีอะไรบ้าง ในอนาคต Celestial อาจจะไปได้ไกลหรือเปล่าก็ต้องดูต่อไปนะฮะ แกะนี้ได้ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ซึ่งสภาวะที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สภาวะจริงๆนะ แล้วการเก็บไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ของจริงๆนะครับ ผมอาจจะต้องไปแปลรูปตาม Celestial นะครับ มี warp นะ ถือว่าแบบ ลองเล่นดู ลองเล่น demo ดูก่อนได้นะครับ เราก็ warp ขึ้นไปบนยานนะฮะ มีจรวดนะ ซึ่งผมมองดูแล้วน่าจะในอนาคตน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ พอเก็บเสร็จปุ๊บเราทำอะไรได้ต่อ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรจะทำได้แล้วในเวลานี้ ขึ้นบันไดลงบันไดก็ยังไม่อะไรนั่นแหละ เก็บอะไรไปวะ แล้วออกไง ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ เราเก็บไปแล้วแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะสำหรับผมมองนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเข้ามาเล่นนะ ลองเข้ามาดูได้นะครับ ผมก็ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกนะเดี๋ยวผมลองเดินดูในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก่อนเผื่อมีอะไรให้ลองเก็บดูนะฮะ แต่เก็บไปก็ไม่ได้อะไรนะเป็น demo ครับผมไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว Connect Wallet นะทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่เขาคงจะเอามาให้เราดูว่าเอ้ยลักษณะเป็นอย่างนี้นะ คุณ เก็บก็ไม่มีอะไรครับ ปกติเฉยๆเลย พื้นที่รอบยานก็จะมีตัวค้ำยานอยู่นะฮะสี่มุม แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงจรวดเดียว ถ้าตัวเกม ลองกดเข้ามาใน demo ในตัวเน็ตนะฮะ ใช้พลังงานในการใช้น่าจะไม่เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเป็นการตอบสนอง ของระบบแต่ละระบบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะ พอสมควร ดีพอสมควรนะครับสำหรับแบบ เกมที่ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้มากนะ โอ้มีเกาะอะไรมีเกาะด้วยเว้ย แล้วบินยังไงอะ น่าจะบินได้แต่ผมไม่รู้ว่าบินยังไงท่านเอง อ๋อมีเกาะขาด้วยเว้ยเอ้ยเจ๋งว่ะ ใส่ครบสูตรจะเป็นยังไงปะเนี่ย ตัวกล่องอื่นๆยังใช้ไม่ได้นะครับผมไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันมากนะ ตอนนี้กระจกดีกว่า เดินไปดูสำรวจรอบๆครับ โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ ขึ้นไปบนสุดมันจะเป็นยังไงเราลองดูปีนต้นงิ้วทุยปีนต้นงิ้วอะไรล่ะ ขึ้นทางไหนฟะ ไอตัวนี้มันน่าจะเหาะได้นะทำไมมันเหาะไม่ได้ฟะ ไม่เป็นไรเหาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสกับมันมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้เราสำรวจดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่เราดูแบบ น่าสนใจนะ ระบบคงจะมีให้เล่นหลากหลายอยู่นะครับผมไอตัวเจ็ตแพ็คที่ติดหลังเนี่ยมันคงจะทำอะไรได้ในอนาคตแหละมันคงไม่เอาไว้ติดเป็นเกาะโง่ๆ <laughs> เพียงอย่างเดียวหรอกนะ เดินไปกลับไม่ไกลขนาดนั้นนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่ามันไกลนะผมมองไม่ค่อยไกลหรอก โอ้ เก็บไปแล้วไม่ต้องเก็บอ๋ออาจจะเป็นเกาะก็ได้มันอาจจะไม่ใช่แบบ จรวด <laughs> นำวิถีหรือเป็นอย่างอื่นนะครับผม ดูเป็นเกมที่ออกแบบไม่ยุ่งยากนะทุ่งหญ้าดินหินอิฐนะครับผมดูไม่ยุ่งยากต้องดูว่าในอนาคต Metaverse ของเขาจะเป็นยังไงนะ นี่เรามาดูในพื้นที่หนึ่งนะครับของยาน มันทำอะไรได้บ้างนะ เฮ้ยมีหมวกด้วยเว้ยเท่ว่ะ โดยรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละครับผม ใครสนใจเล่นเกมนี้นะครับก็มาลองทดสอบดูได้นะแต่สำหรับผมผมว่าโอเคแล้วล่ะในการทดสอบครั้งนี้นะครับผม Celestial เป็นเกมเกมหนึ่งนะที่เขาออกแบบมาในลักษณะที่เป็นเกม ยิง demo นะครับ ตอนนี้มี demo ออกมาแล้วนะ ตอนแรกดูเหมือนกับการเล่นธรรมดานะครับผมแต่พอพัฒนาไปเรื่อยๆเข้าเนี่ย มองว่าอนาคตของเกมนี้อาจจะ มีอะไรให้เราศึกษาอีกพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เราอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะ ทั้งตัวอสูรทั้งตัวโลกใหม่ ทั้งตัวอะไรพวกนี้นะครับผมเราก็มองว่าตัวเกมนี้อาจจะ เปรี้ยงปร้างพอสมควรในอนาคตนะ แต่ในเวลานี้ถ้าคุณสนใจนะครับผมที่จะลองศึกษาเกม Play2Earn เกม GameFi นะครับที่เกิดขึ้นนะคุณก็ผมย้ำเตือนเสมอนะว่า อย่าได้กู้เงินเข้ามาเล่นโดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่ดูแลเงินของคุณไม่ใช่ตัวผม และผมก็เป็นห่วงคุณได้เท่านี้นะครับผมไม่สามารถที่จะไปชักจูงคุณได้ แม้ว่าผมจะบอกข้อเสียมากมายก็ตาม แต่ถ้าคุณมองถึงข้อดีเพียงอย่างเดียว ข้อเสียที่ผมพูดไปมันก็ดูไร้ค่านะครับผมแม้ผมจะพูด โดยเป็นกลางที่สุดก็ตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ